เอายังคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปพบกับคนเป้าแตกนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
รายงานชื่อเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
คอฟฟี่
คอฟฟี่เป็นอะไรมาคะ คอฟฟี่คอฟฟี่เป็น
อะไรไม่ได้เป้าแตก กางเกงไม่ได้เป้าแตกนะ
ไม่เชื่อไหนขอดูหลักฐานสิ
บ้า
ก็ดังได้ไงนะ ดังไงนะ
อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าครับ ตอนที่เป้าแตก
อยู่ในเหตุการณ์ค่ะดูสิคะ
กำลังทำท่าไหนครับ
ดู
เห็นไหมครับ ขอกินครับ
บ้าอาจารย์
ทำท่าไหนอยู่ครับ ตอนที่เป้ากำลังจะแตกครับ
มวนหน้า
เว้ย
จะมวนหน้าอาจารย์แล้วว่าเอิญว่าอุบัติเหตุ
นี่คือตั้งใจเกิดวันนี้
ไม่ได้ตั้งใจเกิดตั้งแต่เช้าเลย ยังไม่ให้เที่ยงวันเลยเป้าแตกแล้ว
เดินเรื่องนี้
ฮะ
เดินเรื่องนี้
อะไรเดี๋ยวเรื่องมีเนี่ยต้องทำนะ
โทษครับโทษครับ ฝากอะไรถึงคนที่ทั่วประเทศที่เป้าแตกบ้างไหมครับ
ก็สำหรับคนที่เป้าแตกก็คือต้องอย่าบอกเปิดว่าเราไม่ได้เป้าแตกนะครับเราก็นั่งอยู่เฉยๆแต่เขาก็เงียบเอง
ตอนนั่งต้องทำท่าไหนครับ
ก็เดินไปก็บอกเขาว่าผมไม่ได้เป้าแตกนะ อาจารย์พอได้แล้วอาย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ